แนตตี้รอด้วย คุณผู้ชมครับ เวลานี้เจ้าหน้าที่คฝ.เข้ามาในพื้นที่สามเหลี่ยมดินแดงแล้วนะครับ
พี่บอสเสร็จมายังคะ คุณผู้ชมคะสำหรับบรรยากาศตอนนี้นะคะเรา
คุณผู้ชมครับบรรยากาศเวลานี้เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนเข้ามาในพื้นที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามถนน คุณผู้ชม นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับระหว่างนี้ผมอาจจะต้องวิ่งไปด้วย
พร้อมกับเมื่อสักครู่นี้ค่ะได้ยิง กระสุนยางนะคะเพื่อสลายการชุมนุม ที่มารวมตัวอยู่บริเวณนี้นะคะ
ตอนนี้ก็กระจายกำลังตาม แนวของสามเหลี่ยมดินแดงนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ตอนนี้เมื่อสักครู่เนี่ยเข้ามาบริเวณนี้ก็ยังคงมีมวลชน ที่ยังคงอยู่นะครับเดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศนี่ฮะ
เห็นว่าเนี่ยนะคะตำรวจได้พยายามที่จะจับกลุ่ม คนที่ขับรถจักรยานยนต์นะคะ
ครับ เดี๋ยวเรา คุณผู้ชมได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงอย่างไรนะครับ
ออกแล้วนะคะ โดยบรรยากาศเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากตำรวจได้ ขับมาจากบริเวณ
คุณผู้ชมครับทีมข่าว The Standard พยายาม เกาะติดสถานการณ์บริเวณพื้นที่ สามเหลี่ยมดินแดงตั้งแต่ช่วงระยะเวลา 16 นาฬิกานะครับ เวลานี้ก็เริ่มมี เสียงกระสุนยางนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชม นี่ฮะ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับก็ใช้วิธีการก็คือนั่ง กระบะนะครับแล้วเข้ามาบริเวณพื้นที่ สามเหลี่ยมดินแดงนะครับเพื่อที่จะควบคุม กลุ่มผู้ชุมนุมอิสระที่ยังคงอยู่บริเวณนี้และขณะนี้ก็ ใกล้เข้าถึง เวลาที่เรียกว่าเป็นเวลาเคอร์ฟิวนะครับคุณผู้ชม อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ
แล้วก็เลยคาดว่าตำรวจน่าจะ
นะครับ
ช่วง
เวลานี้ก็เริ่มมี เสียงกระสุนยางนะครับใกล้เข้าถึง เวลาที่เรียกว่าเป็นเวลาเคอร์ฟิวนะครับ
นี่นะคะตำรวจมาแล้ว ซึ่งนี่ค่ะมีขับรถมาอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ขับจ่อรถจักรยานยนต์นะคะ
แมทรอด้วย ครับ
นะคะ
ครับผม
อย่างแรกคือจะชนใส่ตำรวจเมื่อกี้
ผมไม่ได้ชนถามพี่เขาได้
ถาม
ชนไหมอ่ะพี่
จอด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  อ่ะลงก่อนลง
ผมไม่ได้ชน
ขออนุญาตตรวจสอบคอขออนุญาตตรวจสอบคอไม่มีอะไรปล่อย
ลงไม่มีอะไร
พี่เปิดใต้เบาะ
ระวังรถติดด้วยระวังรถติดด้วย ไม่ครับน้องมันแฝงให้ครับ
อยู่เฉยอยู่เฉยไหน อย่างแรก
ใช่เมื่อกี้ผมส่งน้องมา
เอาถ่ายไว้
ครับผม
ผมมารับมันกลับบ้าน พี่ต้องเข้าใจผมด้วย
อาวุธมันก่อนเคลียร์อาวุธมันก่อนให้มันปลอดภัย
ไม่มีอะไร
มีหนังสติ๊กนะ
บุหรี่ผมก็หายโดนปล้นอีก พี่ต้องเข้าใจผมด้วยเมื่อกี้ผมมารับน้องผมกลับบ้าน
โทรเรียกสารวัตรเลย
ไม่ผมขับผมก็น้องผมเจ็บอยู่นี่แต่พี่มายกใส่ผมพี่จะตีผม ไม่ใช่พี่ เขาพี่มาตี
ได้แล้ว
ผมมารับมันกลับบ้านนะพี่
120ครับ
โอ้พี่ต้องเข้าใจผมด้วยพี่ แต่ว่าพี่ผมมารับผมกลับบ้านไงพี่เข้าใจผมว่า
นั่งลงเฮ้ยถ่ายภาพ
คุณไม่มีอะไรเดี๋ยวเขาก็ปล่อยตัว
ถ่ายภาพคนถ่ายภาพคน
ผมมารับน้องมัน
ถ่ายภาพด้วยผมหน่อย
พี่ต้องเข้าใจผมด้วย
ถ่ายภาพหน่อยพี่ถ่ายภาพหน่อยถ่ายภาพหน่อยติ๊กเนี่ย
ไม่มีอะไรใช่ผมนะ
ถ่ายภาพคนนึง
น้องกลับบ้านบอกว่าเฮ้ยมึงไม่ใช่แล้วมันเกิน3 ทุ่มแล้วนะครับเพราะพรุ่งนี้มันต้องทำงานซ่อมรถ แต่ว่าผมมาเนี่ยคือผมนั่งกินอยู่ที่บ้านแต่เมื่อกี้ผมขับมาพี่เขาจะยกใส่ตีผม
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่ไม่อะไรแต่มันไม่ใช่
ไม่ต้องเถียงไม่ต้องเถียงแล้ว มา
ไม่มีอะไรนะ
เชี้
เขาปล่อยกลับ
ผมจะชี้ทำไมพี่
อยู่รถ
แล้วของเราเปล่า
นักข่าวเขาถ่ายเห็นหมดอ่ะ นักข่าวเขาถ่ายเห็นหมด
แต่ผมชี้
รถน้องครับชี้ครับมันอยู่บนรถคุณถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปชี้ ถอดหมวกด้วย
เฮ้ยผมจะถอดทำไม
ถอด
เฮ้ยพี่
ครับขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถเลยขึ้นรถ
ไม่ผมให้น้อง
ไม่ได้ไม่ได้
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถเลย
ไม่พี่ ผมไม่ได้ผลักผมไม่ได้ผลักเลย
ขึ้นรถดิอยู่เฉยดิ
ขึ้นรถ
ครับ
อยู่เฉย
ถ่ายพอสมควรแล้วนะพี่
อันนี้คือผมจะเอารถกลับแล้ววันนี้ผมมาตาม
เอาขึ้นรีบไปดูยางเพื่อน ไอ้เพิ่ง โทรศัพท์ใครมีถุงพลาสติกบ้าง
ผมไม่มีโทรศัพท์ด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
รอด้วยรอด้วยกันรอด้วย
ถ้าใครตาย
น้องนะน้องไม่มีอะไร
เอาต่อ
โอเคโอเคพี่ผมไม่มีอะไรผมมาตามน้องผม ไม่ต้องรัดพี่ไม่ต้องรัดผมไปเองไม่ต้องรัด
ด้วยเหลือกัน
ผมขอครับผมไม่ต้องรัดครับผม แต่ว่าต้องเอารถผมกลับด้วย
เดี๋ยวนะ
พี่ล็อกข้างหน้าดีกว่า
อย่าเพิ่งไปอย่า ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ นี่คุยกับเราดีๆอยู่แล้วนะ เมื่อกี้เราจะขับรถชนเจ้าหน้าที่คนอื่นเขาเห็น
ไม่ผมไม่ได้ขับชนเลย
อย่าพออันนี้
ไปขึ้นไปดีๆขึ้นไป
แล้วก็มีไม่ล็อกนะ
เดี๋ยวเขาปล่อยไม่มีอะไรเดี๋ยวปล่อย
ยังครับยังครับ
รถตามน้องไปใจเย็นนะ
นี่
แล้วขณะที่ตอนจับกุมตอนตรวจค้นก็ไม่พบอะไรมีเพียงแค่หนังสติ๊กที่อยู่บริเวณรถจักรยานยนต์
ตอนนี้มีการนำทั้งตัวของคนขับแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ด้วยนะคะ
ก็เป็นมวลชนที่พยายามการจับกุม
ไล่ประยุทธ์ด้วยนะคะ เจอหนังสติ๊กหนังสติ๊กด้วยแล้วก็ตำรวจบอกว่ามีการพยายามขับรถชน สองคนนะคะที่ถูกควบคุมตัวไป เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปด้วยนะคะ
เราค่อนข้าง ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่า
น้องเขาเจ็บตรงไหนบ้าง
มันมีคนโดนชนล้มเจ็บอยู่แล้วพี่เขาไม่ยอมให้พวกผมเข้าไปทำแผล
เฮ้ยไปขึ้น
พวกเขาจับไปพวกเขาก็ไม่ทำแผลคนเจ็บอยู่ดี
อาสาบอกว่าน้องเขาเจ็บหน้ายังไม่ได้ทำแผลเลยนะคะ
แล้วชนแรงไม่รู้ว่าเป็นตรงไหนกว่าครับ
นี้นะคะนำควบคุมตัวพร้อมกับยึดรถจักรยานยนต์ไปนะคะพร้อมกับ คนขับที่ถูกควบคุมตัวไป จากสามเหลี่ยมดินแดงนะคะโดยตำรวจระบุว่าในรถเนี่ยมีหนังสติ๊กนะคะ ส่วน ผู้ ที่ถูกจับกุมคนนี้ค่ะทางตำรวจบอกว่า พยายามจะ ขับรถชนตำรวจนะคะนี้ ก่อนหน้าที่เราจะ รถมอเตอร์ไซค์ในก่อนหน้านั้นมี
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ตำรวจควบคุมตัว ต้องเรียกว่าเป็นผู้ชุมนุมอิสระที่อยู่บริเวณนี้นะครับโดยตำรวจควบคุมตัวแล้วก็พยายามตรวจสอบตรวจค้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ ในส่วนของอาวุธนะครับก็ปรากฏว่าเจอในส่วนของ หนังสติ๊กที่ตำรวจระบุว่าเป็นอาวุธแล้วก็ควบคุมตัวขึ้นรถตำรวจพร้อมกับ รถจักรยานยนต์ นะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศเมื่อสักครู่เหตุการณ์รวดเร็วมากเดี๋ยวเรามาสรุปกันในช่วงท้ายนะครับแต่ระหว่างนี้ผมจะให้ดู ภาพสดๆที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ นำตัวผู้ที่ถูกควบคุมตัวนะครับขึ้นรถตำรวจพร้อมรถจักรยานยนต์แล้วก็ขับ ขึ้นไปทางถนนวิภาวดีรังสิตนะครับนี่ฮะ เวลานี้ 21 นาฬิกากับอีก 9 นาทีครับคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกจากพื้นที่บริเวณ สามเหลี่ยมดินแดงแล้วนะครับนี่ฮะถ้าคุณผู้ชมสังเกตว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้ามาในบริเวณนี้ ก่อนเวลา 21 นาฬิกาเมื่อสักครู่นี้นะครับก่อนเวลา 21 นาฬิกาเพียงไม่กี่นาทีนะครับ นี่ฮะเหตุการณ์เวลา ตำรวจก็ ขับไปตามถนนวิภาวดีรังสิตแล้วนะครับ ครับคุณผู้ชมครับผมสรุปเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้นะครับ ก่อนเวลา 21 นาฬิกาเนี่ย ยังคงมีผู้ชุมนุมอิสระที่ยังคงอยู่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มารวมตัวกันตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา หลังจากนั้นนะครับในช่วงเวลา ไม่ถึง ไม่กี่นาทีนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การเคอร์ฟิวหรือว่า 21 นาฬิกานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ควบคุมฝูงชนก็มาพร้อมกับ รถตำรวจหลายคันนะครับ เข้ามาในพื้นที่เนี่ยเรียกว่ารวดเร็วมากพอดีผมกำลังจะเดินออกไปข้างนอกก็เข้ามาควบคุมแล้วก็ ใช้ ในส่วนของกระสุนยางแล้วก็ลงมาในพื้นที่นี้นะครับเพื่อที่จะ ไล่ จับกลุ่มควบคุมตัวผู้ที่ยังชุมนุมอยู่บริเวณนี้ ปรากฏว่าเมื่อสักครู่มีรายงานว่าจับ ควบคุมตัวไปได้2รายนะครับหนึ่งในนั้นคือที่เราถ่ายทอดสดไปช่วงต้นนะครับ ก็ขับจักรยานยนต์คนเดียวนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ เข้าใจว่ากำลังจะ ขับมุ่งไปทางถนนราชวิถีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถ้าคุณผู้ชมนึกไม่ออกนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนก็จับกุม ขอค้นตัวนะครับปรากฏว่าพบ สิ่งที่ตำรวจเรียกว่าอาวุธก็คือหนังสติ๊ก ผู้ที่ถูกควบคุมตัวก็พยายามแก้ต่างต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มา รับน้องแล้วก็พยายามจะ ชี้แจงกับทางตำรวจว่าจะกลับบ้านนะครับนี่เป็นข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ ตำรวจก็พยายามควบคุมตัวถ่ายรูปนะครับแล้วก็ ควบคุมตัวพร้อมรถจักรยานยนต์ขึ้น รถตำรวจที่มาพร้อมกันหลายคัน เสร็จแล้วก็นำตัว ผมยังไม่ทราบนะครับว่านำตัวไปทางไหนแต่ว่าเมื่อสักครู่รถตำรวจก็มุ่งหน้าไปทาง ถนนวิภาวดีฝั่งขาออกนะครับก็คือมุ่งหน้าไปทางถ้าจากตรงนี้ก็คือสามเหลี่ยมดินแดงก็มุ่งไปทางห้าแยกลาดพร้าวนะครับประมาณนี้นี่เป็นบรรยากาศในช่วงเวลา 21 นาฬิกาหลังจากที่ในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ไม่มีการเผชิญหน้าระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมอิสระนะครับ หรือ ที่หลายท่านก็รู้จักกันในนามของ ผู้ชุมนุมทะลุแก๊สนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาต กลับกล้องได้เลยนะฮะก็ให้คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าบรรยากาศเวลานี้ 21 นาฬิกากับอีก 12 นาทีนะครับคุณผู้ชมครับบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงถ้าคุณผู้ชมเห็นก็คือ ไม่มี แทบจะไม่มีรถสัญจรไปมาแล้วแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมอิสระที่เมื่อสักครู่นี้ก่อน 21 นาฬิกายังคงหลงเหลืออยู่บริเวณนี้เนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับมีแค่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือสื่อมวลชนที่ยังคงเกาะติดบางส่วนก็เดินทางกลับแล้วเนื่องจากเข้าสู่เวลาเคอร์ฟิวนะครับบางส่วนก็ยังคงเกาะติดแล้วก็มีรถบรรทุกที่ผ่านไปผ่านมานะครับนี่เป็นบรรยากาศสดจากสามเหลี่ยมดินแดงและเมื่อสักครู่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่บริเวณนี้นะครับ The Standard เองก็จะเกาะติดแล้วก็จะ ประมวลให้คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นะครับถ้าคุณผู้ชมได้ยินมียังคงมีเสียง คล้ายกับประทัดนะครับประมาณนี้แล้วก็ จุดที่ยังคงมีเพลิงไหม้ก็ยังคงอยู่นะครับเดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวเราจะกลับมาที่สามเหลี่ยมดินแดงอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวดูประมวลภาพจากทุกช่องทางของ The Standard ครับขอบคุณครับ